ชาวกัมพูชาไม่พอใจทำไมคนไทยห้ามเราเข้าปราสาทตาควาย ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าปราสาทตาควายหรือที่ชาวกัมพูชาเรียกว่าปราสาทตากระเบยนั้นอยู่ในเขตตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็อยู่ในอาณาเขตของประเทศไทยของเราซึ่งชาวกัมพูชานั้นนะฮะต่างก็เชื่อว่าปราสาทนี้อยู่ในอาณาเขตของตัวเองคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงหลังๆนะครับชาวกัมพูชาเนี่ยจะอ้างอิงแผนที่ของ Google แล้วก็บอกว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นอยู่ในแผนที่อยู่ในเขตของตัวเองแน่นอนแต่ถ้ามาดูพื้นที่ของปราสาทตาควายและอ้างอิงตามแผนที่ของ Google แล้วก็ปราสาทตาควายอยู่ในอาณาเขตของประเทศไทยแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแผนที่ Google นั้นไม่ใช่อาณาเขตแบบถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเป็นแผนที่โดยคร่าวที่ใช้เปรียบเทียบพื้นที่เท่านั้นเองหากชาวกัมพูชาต้องการจะอ้างอิงแผนที่ตาม Google แล้วล่ะก็แม้แต่ทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารของกัมพูชาก็ยังล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยของเราเลยครับเพราะฉะนั้นแผนที่ Google ไม่สามารถอ้างอิงได้นะครับโดยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับทางการไทยของเรานะฮะมีแนวทางแนวโน้มที่จะไปเจรจากับทาง Google นะครับเพื่อขอให้ปรับแนวเขตแผนที่ให้ตรงกับแผนที่1ต่อ 50,000 เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดของชาวกัมพูชาเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะฮะว่าทางไทยเราไปเจรจากับ Google แล้วเขาจะปรับแผนที่ให้เราหรือเปล่าโดยปัจจุบันนี้นะครับบริเวณปราสาทตาเมือนธมมีการปักหมุดผิดนะฮะไปปักหมุดที่ปราสาทตาเมือนว่าเป็นปราสาทตาเมือนธมนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดมากมายแต่ถามว่ามีชาวกัมพูชาแอบมาปักหลักเขตแนวเขตแดนเลยปราสาทตาเมือนโต๊ดขึ้นมาจริงไหมอันนี้เรื่องจริงนะฮะไม่รู้ว่าเขามาปักตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ชาวบ้านก็เห็นว่ามีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งมาปักหลักเอาไว้แต่ไม่รู้ว่าเป็นหลักอะไรตัดกลับมาที่ปราสาทตาควายครับเกิดเหตุขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยของเรากับประชาชนชาวกัมพูชาซึ่งพวกเขาไม่พอใจที่ชาวกัมพูชานั้นขึ้นไปบนตัวปราสาทนะครับแล้วก็นำเอาผ้าพันคอซึ่งมีธงชาติของกัมพูชาแปะอยู่นั้นขึ้นไปด้วยและทางเจ้าหน้าที่ของไทยเองก็มีการไปห้ามปรามนะครับว่าห้ามใช้ผ้าพันคอที่มีธงชาติกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ของตัวปราสาทเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันอย่างที่เราทราบกันนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายหรือปราสาทตาเมือนธมต่างก็เป็นปราสาทที่ไทยเราขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีการเริ่มซ่อมแซมไปแล้วบางส่วนแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาขึ้นมาก่อนในช่วงปี 54 ทำให้เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรต้องหยุดการซ่อมแซมปราสาทนั้นเอาไว้ถ้าหากไม่มีการซ่อมแซมปราสาทก็เป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังเท่านั้นเองซึ่งชาวกัมพูชาไม่รู้เรื่องนี้นะครับและคิดว่าปราสาทมันตั้งสวยงามอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณกาลแล้วจริงๆแล้วปราสาทในประเทศไทยของเราเกือบทั้ง 100% นะครับที่เราเห็นสวยงามเนี่ยเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยของเราเข้าไปบูรณะซ่อมแซมแล้วทั้งนั้นและแน่นอนว่านะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไทยของเราไปห้ามปรามเนี่ยชาวกัมพูชาเขาก็ไม่พอใจมากๆนะฮะแต่จากการตรวจสอบของแอดแล้วพบว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้ที่ขึ้นมาเที่ยวที่ตัวปราสาทนั้นไม่ใช่ชาวกัมพูชาทั่วไปครับแต่เขาเป็นชาวกัมพูชาที่มีสายสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับทางกองทัพและดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นแผนที่กัมพูชาเตรียมเอาไว้แล้วเพราะหลังจากที่เขามายั่วยุเจ้าหน้าที่ของเราได้คลิปกลับไปแล้วกลับไปลงไปฉลองกับเจ้าหน้าที่ทหารของกัมพูชาที่ค่ายทหารของกัมพูชาทางตอนล่างของปราสาทตาควายนะครับหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับและชาวกัมพูชาก็ต่างมาแสดงความคิดเห็นไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของทางฝั่งไทยที่ห้ามชาวกัมพูชานำเอาผ้าพันคอที่มีสัญลักษณ์ธงชาติกัมพูชาขึ้นไปที่ตัวปราสาทเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่านะครับว่าชาวกัมพูชาจะรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าผ้าพันคอของเขมรที่มีรูปปราสาทนครวัดติดอยู่ฉันถามว่าเขาห้ามเราขึ้นไปพวกโจรขโมยของเราไปแล้วพวกเราเนี่ยจะอดทนกันได้นานแค่ไหนฉันอยากรู้จริงๆหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าสู้สักครั้งดีไหมจัดมันไปเลยอย่าให้มันครอบงำเรามากเกินไป อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าทำไมวัดก็เป็นวัดของเขมรแท้ๆแต่กลับให้ทหารไทยเข้ามาอยู่ในดินแดนของเขมรของเราทำไมเราถึงยังคงต้องยอมให้พวกมันอยู่แบบนี้หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็คำว่าโจรไงพวกมันน่ะชอบปล้นและก็ชอบขโมยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันสงสัยจริงๆว่าวัดเนี้ยก็เป็นวัดของคนเขมรของเราแต่ทำไมเรากลับยังยอมให้คนไทยเข้ามาได้อยู่หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าสงสัยจังว่าทำไมพวกเสียมน่ะถึงขึ้นมาวัดของเขมรได้ทั้งที่ดินแดนก็เป็นของเขมรวัดก็เป็นของเขมรไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรจะห้ามคนพวกนี้ได้เลยเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทำไมถึงยังไม่ยอมล้อมรั้วอีกมันเป็นของคนเขมรงบ1 ล้านดอลลาร์พอไหมคนเขมรของเราพร้อมบริจาคแค่คนเขมร20 คนก็เพียงพอแล้วที่จะทำกำแพงกั้นเอาไว้ไอ้คนบ้าๆพวกนี้มันสร้างปัญหามากมายให้เราและคนรุ่นหลังเถียงกันไม่จบหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันเป็นการเมืองไงก็ผู้นำเขมรกับผู้นำไทยยื่นหมูยื่นแมวกันพวกโจรมันก็เลยได้ใจไง อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่ฉันเห็นคนไทยเข้ามาวุ่นวายในตัวปราสาทแล้วก็ขับไล่คนเขมรของเราลงทำตัวใหญ่โตฉันไม่อยากจะทนดูมันอีกต่อไปแล้วทำไมพวกเราต้องอดทนขนาดนี้เมื่อไรที่พวกเราไปร้องเพลงพวกมันก็จะมาทำร้ายเราฉันอยากรู้จริงๆว่าพวกเราจะอดทนกันได้อีกนานเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเข้าใจหรือยังว่าสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมรัฐบาลของเราถึงต้องไปยื่นเรื่องที่ ICJ เพราะเรื่องนี้มันเรื้อรังมานานแล้วและไม่มีใครเข้ามาแก้ไขเลยเขมรของเราน่ะใช้ข้ออ้างว่ามันเป็นวัดของเขมรแต่ก็ยังไม่มีใครเข้าใจเขมรของเราหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่ารัฐบาลเขมรไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งนั้นแหละในเรื่องที่เกี่ยวข้องอยากจะบอกเอาไว้ว่านี่มันคือปราสาทของคนไทยและมันอยู่ในอาณาเขตดินแดนของไทยเพราะฉะนั้นอย่าได้มาอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันขอให้กองทัพเขมรปกป้องชาติของเราให้มากๆนะตอนนี้เขาห้ามเราทั้งสองประเทศเอาธงขึ้นไปบนปราสาทก็อยากให้ทุกคนอดทนเอาไว้ หลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะฮะเป็นภาษากัมพูชานะครับโดยบอกว่ามันแตกต่างกันนะเจ๊ยายเจ๊คนนี้เอาผ้าพันคอที่มีรูปธงชาติกัมพูชาขึ้นมาซึ่งมันไม่ถูกต้องคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแผ่นดินก็เป็นแผ่นดินของเราทำไมเรายังปล่อยให้พวกเสียมมันมายืนอยู่บนวัดของเราได้หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่ฉันก็สงสัยเหมือนกันทำไมเราถึงยอมให้คนไทยขึ้นมายืนอยู่บนปราสาทนี้ได้หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่านี่ไงล่ะเหตุผลที่เราต้องไปฟ้อง ICJ ก็เพราะไอ้พวกโจรไงมันจะมาปล้นของเราไงมันอยากได้ของเราฉันหวังว่าภายใน24ชั่วโมงนี้กองทัพของเราจะบุกไทยสักทีสิ่งที่ประชาชนต้องการก็คืออยากให้กองทัพของเราโจมตีไทยในแนวหน้าโดยเฉพาะไอ้พวกที่อยู่ตามปราสาทน่ะไล่มันออกไปให้หมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละผ้าพันคอนั้นถึงแม้จะมีรูปปราสาทและพวกเขาก็ห้ามเราแต่เราได้ยื่นสิ่งนี้ไปถึงฝรั่งเศสแล้วด้วยข้อตกลงของเสียมและฝรั่งเศสบรรพบุรุษของเราได้ทำแนวเขตเอาไว้แล้วประชาชนและทหารทั้งหลายไม่ต้องกลัวปราสาทนี้เป็นของเราแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทำไมคนไทยถึงห้ามเราขึ้นไปที่ปราสาททำไมเขาต้องแบนเราทำไมถึงแบนคนที่มีผ้าพันคอเป็นรูปอังกอร์วัดไม่ให้ขึ้นไปจริงๆเขาไม่ได้ห้ามไอ้เรื่องอังกอร์วัดอะไรนั่นนะฮะเขาห้ามเพราะว่ามันมีลายธงชาติกัมพูชานะครับและธงชาติกัมพูชาก็มีปราสาทอยู่ตรงกลางนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะแก้ปัญหานี้จบสิ้นสักทีวะทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์บนปราสาทนี้ทำไมคนเสียมถึงห้ามเราได้ทุกวันฉันยิ่งเห็นภาพฉันก็ยิ่งโมโห คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอย่าแปลกใจเลยนะชาวเขมรของเราฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่มีขาวไม่มีดำหรอกบรรพบุรุษของเสียมเดินหลงทางมาจากข้างบนเข้ามาในแผ่นดินของบรรพบุรุษของเราโลกรู้และยอมรับว่าปราสาทนี้เป็นของเขมรแม้ว่าเราจะไม่ได้รักษามันมานานแต่ไม่ต้องห่วงพวกเลือดเสียมนั่นมันเป็นพวกราคาถูกและไม่มีใครจดจำหรอกว่ามันเป็นของมันจำเอาไว้เลยยังไงมันก็เป็นของเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม่งเอ้ยไอ้คนเสื้อขาวนั่นน่ะมายืนดูเฉยเลยคือคนเสื้อขาวนี่หมายถึงคนที่ใส่เสื้อแล้วมีลายที่เป็นประเทศไทยขึ้นไปยืนอยู่ตรงนั้นนะซึ่งชาวกัมพูชาเขาฉุนกึกเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าดูจากแผนที่ Google ก็เห็นว่าปราสาทตาเมือนทมน่ะมันอยู่ในฝั่งกัมพูชาอ้าวอันนี้เขาพูดถึงเรื่องปราสาทตาควายนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าขอให้เทวดาทุกดวงช่วยปกปักรักษาคนกัมพูชาของเราแล้วก็ทำให้พวกเสียมน่ะมันตายให้หมดไอ้พวกไทยห้องนี่น่าเบื่อจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทั้งที่มันอยู่ในดินแดนเขมรแต่คนเขมรของเรากลับไม่มีสิทธิ์คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันได้ยินเสียงหมาเห่าเป็นภาษาไทยแล้วฉันเจ็บปวดจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าคนไทยวางแผนจะยึดปราสาทตาเมือนทมมานานแล้วรวมถึงปราสาทตากระเบยด้วยพวกเขาน่ะปักธงชาติไทยใส่เสื้อผ้าไทยเข้าไปเที่ยวที่วัดพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพวกเนี้ยโพสต์และถ่ายภาพด้วยโดรนทำให้คนต่างชาติหลงเชื่อว่าเป็นของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าวัดก็วัดของเขมรทำให้ทหารไทยคนไทยถึงมาเที่ยวได้แล้วก็มาอ้างว่าเป็นของตัวเองใครรู้ช่วยบอกฉันที หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันก็สงสัยเหมือนกันพี่ชายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรื่องวัดเนี่ยพูดยากมากเลยเพราะตาเมือนทมดูในแผนที่ Google แล้วอยู่ในฝั่งเราแต่ตากระเบยดูในแผนที่แล้วอยู่ในฝั่งไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเผ่าพันธุ์นี่มันคือพวกเสียมชั่วชั่วคนพวกเนี้ยจ่ายเงินยัดปากมันหน่อยเดี๋ยวมันก็เงียบเชื่อฉันสิ อันนี้เป็นพระภิกษุชาวกัมพูชานะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าและคนที่ใส่เสื้อที่มีรูปประเทศไทยล่ะทำไมเขาถึงไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ทำไมคนเสียมถึงสามารถแสดงสัญลักษณ์แบบนี้ได้แต่ในขณะที่เราชาวกัมพูชาทำไม่ได้ทั้งที่เราเป็นเจ้าของแผ่นดินของปราสาทนี้ทำไมพวกเราถึงต้องยอมพวกมันด้วยฉันไม่เข้าใจจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือมีผ้าพันคอที่เป็นรูปธงเขมรแต่คุณลุงที่ใส่เสื้อประเทศไทยนะยืนอยู่ตรงนั้นทำไมอนุญาตให้เขายืนอยู่ได้ ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวกัมพูชานะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับก็เห็นจากในคลิปชัดเจนนะฮะว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้หลังจากขึ้นมามีปัญหากับเจ้าหน้าที่ของไทยของเรานะก็กลับลงไปฉลองกันข้างล่างนะฮะกระเริกนะฮะบรรลุจุดประสงค์จากการยั่วยุแล้วเรียบร้อยนะครับและเชื่อว่าการกระทำแบบนี้ไม่ได้เกิดจากตัวชาวกัมพูชาเองแต่เชื่อว่ามีคนในหน่วยงานรัฐของกัมพูชาโดยเฉพาะในส่วนของทหารนั้นรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ